ตอนที่ 98 ฝนตกไม่หนักละอองฝนกระจายทั่วผืนดินราวหมอกยามสายลมพัดผ้าโปร่งสะบัดพลิ้วพัดพากลิ่นหอมต้นไม้ใบหญ้ามาให้ชื่นใจแสดงถึงความร่มรื่นของเจียงหนาน ฝนโปรยปรายซึมสู่ผืนดินทางบนเขาดูเหมือนราบเรียบกลับเดินไม่ง่ายนัก รันเหยียนเม้มปากตลอดเดินจ้ำอ้าวย่ำต้นหญ้าเตี้ยกระทั่งวัลวีและเกอหลันที่เดินตามหลังยังเหนื่อยหอบ ตลอดทางนอกจากวัลวีที่คอยชี้ทางบ้างบางครั้งก็ไม่มีคำพูดใดอีก กระทั่งเห็นคนใส่ชุดทางการยืนรักษาการอยู่แต่ไกลรันเหยียนจึงรู้สึกว่ามือตนเองเปียกชุ่มไม่รู้ว่าเป็นเหงื่อหรือฝน ทหารที่ยืนรักษาการอยู่เห็นสตรีสามนางเดินมากำลังจะตวาดหลิวผินร่างก็เดินมาต้อนรับเขาเดินจ้ำอ้าวเจ้าหน้าที่ที่กางร่มให้อยู่ด้านหลังต้องวิ่งตาม รันเหยียนเห็นเขาสวมชุดขุนนางสีแดงหนวดเคราขาวเนื้อตัวเปียกปอนจู่ๆก็คิดถึงปู่ของตนจึงอดปวดใจและจนใจไม่ได้ คนชราเช่นนี้ควรจะนั่งอยู่บ้านเสพสุขเล่นกับหลานดูแลสุขภาพตนเอง เธอดูออกว่าหลิวผินร่างไม่ใช่คนที่ลุ่มหลงยศศักดิ์และอำนาจเหตุใดมาอยู่ในตำแหน่งที่เป็นภัยแก่ตนเองเช่นนี้ แม้อายุมากแต่จิตใจยังอีกเหิมหรือ คุณหนู17ข้ารอท่านนานแล้วคำพูดต่อมาของหลิวผินร่างทำให้ความสงสารของรันเหยียนหายไปเป็นปลิดทิ้ง ท่านลงมือผ่าศพนี้เลยมีเรื่องอะไร ข้าจะรับผิดชอบเอง รันเหยียนมองเขาอย่างเย็นชาแวบหนึ่งครั้งที่แล้วท่านก็รับปากว่าจะไม่ให้คนอื่นรู้เรื่องที่ข้าชันสูตรคอพอ แต่ยังไม่ทันคล้อยหลังคนทั่วซูโจวก็รู้กันหมดแล้ว ข้าไม่เคยสงสัยคุณธรรมของหลิวชื่อสื่อแต่ท่านใช่ควรสืบหาผู้มีเจตนาแอบแฝงตั้งใจทำลายภาพลักษณ์ของท่านหรือไม่ หลิวผินร่างเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึมแค้นเคืองคนผู้นี้เลวทรามต่ำช้าที่สุดคุณหนูรันวางใจข้าจะไม่ปล่อยคนประเภทนี้ลอยนวลแน่ รันเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยเป็นการขอบคุณแต่กลับไม่ได้ใส่ใจวาจาของเขากับหลิวชื่อสื่อจิ้งจอกเท่าทำได้เพียงยึดถือคติข้อหนึ่งที่ว่าจริงจังก็พ่ายแพ้ ดูศพก่อนแล้วกันรันเหยียนไม่เอ้อระเหคิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องที่มีไม่มีผลเหล่านี้เธอและหลิวชื่อสื่อเพียงมีผลประโยชน์ ร่วมกันขอแค่หลิวชื่อสื่อรับปากสิ่งที่เธอขอร้องช่วยจัดการเรื่องสองเรื่อง ถือว่าเป็นการให้เกียรติหากเธอคิดว่าการช่วยสันสูตรศพสองคอพอจะทำให้หลิวชื่อสื่อซาซึ้งนั่นคงประเมินค่าตนผิดไปแล้ว หลิวผินร่างยิ่งไปมีแก่จิตแก่ใจคิดเรื่องพวกนี้เขาชอบวันเหยียนที่รู้ตัวเองดีไม่ต้องพูดมากความหยุดเมื่อสมควรทำงานรวดเร็ว หลังจากนึกเสียดายที่เธอเป็นสตรีก็รีบเดินไปยังตำแหน่งของคอพอรันเหยียนจึงเดินตามหลังเขาไปด้านบนของศพมีการสร้างเพิงอย่างมั่นคงเพราะอยู่กลางเนินเขาจึงก่อกำแพงดินไว้ด้านบนเพื่อป้องกันน้ำฝนบนเนินไหลลงมา ภายในเพิงมีบุรุษรูปร่างผอมเล็กใส่ชุดขุนนางสีเขียวอ่อนยืนอยู่กำลังขมวดคิ้วมองศพบนพื้น รันเหยียนจำได้คนผู้นั้นคืออวีปอเฮาพ่านซือรับผิดชอบงานราชทานประจำมณฑล เธอไม่รีบร้อนเอ่ยทักทายแต่ใจจดใจจ่อกับศพบนพื้นเป็นอย่างแรก ศพมีรูปร่างผอมสูงสวมชุดยาวตัวหลวมสีเทานอนคว่ำหน้านิ้วมือยาวขาวซีดเปื้อนดินโคลนและรากหญ้าเห็นได้ชัดว่าผ่านการดิ้นรนอย่างเจ็บปวดก่อนตาย ศพในที่เกิดเหตุไม่สามารถเคลื่อนย้ายโดยพลการหากยังไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดรันเหยียนผ่อนลมหายใจช้าๆโค้งเล็ก น้อยไปทางอวีพ่านซื่อคำนับหวีพ่านซือโปรดอธิบายสภาพศพให้ข้าฟังได้หรือไม่ตรวจสอบฐานะแน่ชัดหรือยัง คุณหนู17ไม่ต้องเกรงใจเพราะกำลังรออู้จัวข้าจึงส่งคนไปตรวจสอบสภาพแวดล้อมโดยรอบ20จ้าง เพียงสำรวจศพคร่าวๆน่าจะเป็นบุรุษหนุ่มอายุราว20ปีแต่งกายเฉกเช่นบัณฑิตยังไม่รู้ฐานะที่แน่ชัดอวีปอเฮาตอบตามจริง รันเหยียนเข้าใจทันทีตนเองถูกหลิวผินร่างจิ้งจอกเฒ่าหลอกเสียแล้วกระทั่งอู่จ้วยังไม่พามาด้วย เห็นได้ชัดว่ารอเธอมา หน้าตาหล่อเหลาอะไรนั่นที่แท้เขาก็แต่งขึ้นเองเป็นวิธีการหลอกล่อให้เธอมาเอง พอถึงเวลานั้นหากเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกเธอจะหาคนคิดบัญชีไม่ได้ในเมื่อเป็นคนขอมาชันสูตรศพเองไม่มีใครบังคับ สิ่งที่ทำให้รันเหยียนโกรธเคืองยิ่งขึ้นก็คือหลิวผินร่างถึงกับให้คนตรวจสอบเรื่องเธอแม้แต่เรื่องซางเฉินยังขุดขึ้นมา ถ้าเช่นนั้นเรื่องที่เธอรักษาโรคให้หญิงคณิกายังจะปิดบังได้อยู่หรือรันเหยียนทำใจให้สงบครู่หนึ่งปลอบโยนตนเอง ดีที่หลิวผินร่างไม่มีความคิดชั่วร้ายกว่านี้หากเรื่องนี้อยู่ในมือคนอื่นไม่แน่ว่าอาจใช้บงการเธอได้ ท้ายที่สุดก็ยังยากที่จะข่มความโกรธได้เธอมองหลิวผินร่างด้วยแววตาเย็นชาแวบหนึ่งการมองครั้งนี้ไร้อารมณ์พลุ่งพล่าน แต่รู้สึกเหมือนความสงบก่อนพายุแม้ขุนนางจะใหญ่ข่มคนได้แต่รันเหยียนจะไม่ยอมให้ใครมากะเกณฑ์ตามใจ ทว่านอกจากการมองนี้แล้วเธอไม่สามารถข่มขู่ชื่อสื่ออย่างโจ่งแจ้งเพราะรู้ว่าหลิวชื่อสื่อที่คลุกคลีอยู่ในวงการข้าราชการมาหลายสิบปี เพียงเธอแสดงอาการโกรธเคืองและไม่พอใจเล็กน้อยเพื่อเป็นการไว้หน้าเขาในยามที่ตนเองยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ เขาไม่มีทางทำเกินเลยแน่นอน สำรวจสภาพแวดล้อมแล้วพบเบาะแสหรือไม่รันเหยียนมองหวั่นละวิแวบหนึ่งส่งสายตาให้นางนำหีบเครื่องมือมา หวั่นละวิเดินเข้ามาในเพิงวางหีบลงแล้วหยิบเสื้อกันเปื้อนผ้าปิดปากถุงมือช่วยรันเหยียนสวมตามลำดับเกอหลันกลางร่มอยู่นอกเพิง มองทุกการเคลื่อนไหวของรันเหยียนเงียบๆและการเปลี่ยนแปลงทางสีหน้าในทุกรายละเอียดกอบกับเรื่องที่เธอจะต้องทำทั้งหมดในยามนี้ จึงอดประหลาดใจไม่ได้นางนึกถึงคำเตือนเมื่อคืนทำให้อดมองตรวจสอบรันเหยียนคนนี้อีกครั้งไม่ได้ บนเนินเขาไม่มีร่องรอยใดๆพงหญ้าด้านล่างมีร่องรอยการกลิ้งปีนป่ายและกดทับ หญ้าส่วนใหญ่ถูกดึงขาดเนินเขาแห่งนี้ไม่ถือว่าชัน ข้าลองแล้วเดินขึ้นมาได้ง่ายดูจากสภาพแล้วผู้ตายน่าจะถูกทำร้ายร่างกายจึงเดินไม่ไหวทำได้เพียงปีนป่าย แต่ว่าหญ้าบริเวณใกล้เคียงที่ถูกกดทับนั้นไม่มีรอยเลือดแต่เมื่อคืนฝนตกค่อนข้างหนักไม่แน่ว่าอาจถูกชะล้างไปแล้วอวีพ่านซื่ออธิบายทุกสิ่งที่พบเห็นทีละอย่าง ท้ายที่สุดเอ่ยว่า ก็มีเพียงเท่านี้ยังไม่พบสิ่งของอื่นใดข้าสั่งทหารขยายขอบเขตค้นหาแล้ว ยามนี้ยังไม่มีข่าวส่งมา รันเหยียนนั่งยองตรวจสอบศพเธอเงยหน้ามองเจ้าหน้าที่เอกสารด้านข้างที่เตรียมจดบันทึกจึงพูดข้อมูลพื้นฐาน ผู้ตายเพศชายอายุราว20ปีสูง7เชียการเจริญเติบโตดีผิวขาวสวมชุดยาวคอกลมสีเทาสภาพศพนอนคว่ำหน้าสาบเสื้อเปิดออกมวยผมยุ่งเหยิงด้านบนมีตะไคร่น้ำติดเต็มและใบสน2ใบ พอหลิวผืนร่างได้ยินประโยคนี้ จึงหันไปสั่งทหารสองคนให้ไปสำรวจว่าในบริเวณใกล้เดียงที่ใดมีต้นสนและตะไคร่น้ำเป็นบริเวณกว้าง รันเหยียนสั่งให้เจ้าหน้าที่เอกสารวาดภาพศพสภาพนอนคว่ำหน้าลงในบันทึกจากนั้นค่อยๆพลิกร่างของเขา การแข็งตัวของศพคลายลงเล็กน้อยวินิจฉัยได้ว่าเขาตายมานานกว่า2 วันไม่เกิน3 วันตรงกับเวลาที่เจอซางเฉินในบริเวณใกล้เคียงพอดี รันเหยียนเผลอกลั้นหายใจมีเสียงดังหึ่งหึ่งภายในศีรษะกระทั่งตีนผมยังมีเหงื่อหยดหนึ่งซึมออกมาถึงกับไม่ได้ระวังน้ำหนักของศพเลย ยามที่พลิกศพกลับมารันเหยียนหลับตาทันใดใช้แขนยันพื้นอย่างอ่อนแรง คุณหนูวัลวีพุ่งเข้ามาด้วยความกังวล รันเหยียนค่อยๆลืมตาจากนั้นมองเห็นใบหน้าไม่คุ้นเคยขอบตาล่างแดงกับดวงตาสงบคล้ายมีน้ำตาไหลเธอรู้ว่าเธอกังวลเรื่องซางเฉินน้อยมาก แต่นี่คืออาการตกค้างจากเรื่องนั้นทำให้เธอกลัวเรื่องประเภทนี้มากกว่าปกติ ข้าไม่เป็นไรรันเหยียนใช้เวลาเพียง2 อึดใจก็กลับเป็นปกติสำรวจศพต่อไป และบอกกล่าวสภาพศพเมื่อสำรวจสภาพหนอกมาผ้าเสร็จรันเหยียนย่อมต้องถอดสิ่งที่ปกปิดร่างกายเขาออกให้หมด ยามนี้เจ้าหน้าที่สองคนยกไม้กระดานมาแล้วช่วยยกศพไปไว้ด้านบน วัลวีและเกอหลันเป็นสตรีที่ยังไม่ประสีประสาเห็นรันเหยียนถอดเสื้อผ้าบุรุษโดยไม่กระดากอายสักนิดจึงอดอ้าปากค้างอย่างประหลาดใจไม่ได้ แต่จากนั้นพอได้สติก็หันหลังทันที หลิวผินร่างมองพวกนางแวบหนึ่งคิดว่านี่แหละคือสาวน้อยทั่วไป รันเหยียนกลับตรวจสอบอย่างละเอียดราวไม่มีใครอยู่ด้านข้างอวีป๋อเฮายืนอยู่ไม่สุขรู้สึกเหมือนตนเองถูกถอดเสื้อผ้าเสียเอง ท้ายทอยมีรอยแผลเป็นรอยตกสะเก็ดตอนยังมีชีวิตอยู่ถูกตีด้วยอาวุธไร้คมแผลที่หลังชัดเจนเป็นรอยช้ำยาวกว้างขนาด3 นิ้วมีอายาว1 เชีย3 นิ้ว กล่าวได้ว่าศพนี้มีบาดแผลเต็มตัวแผ่นหลังอนาถจนทนดูไม่ได้ส่วนแขนมีรอยช้ำทั่วเกิดจากถูกตีด้วยอาวุธไร้คม นิ้วมือทั้ง10ทะลอกปอกเปิกเลือดไหลจากเล็บผสมกับดินโคลนและเศษหญ้าส่วนหน้าอกก็ไม่ได้ดีกว่าสักเท่าไหร่ คล้ายมีเพียงรอยช้ำที่อกรอยหนึ่งเกิดจากน้ำมือมนุษย์รอยช้ำอื่นมีบ้างที่เป็นรอยช้ำหลังตาย มีบ้างที่เป็นรอยซึ่งอาจโดนก้อนหินต้นไม้ใบหญ้าขีดข่วนขณะปีนป่ายขึ้นมา เอ๊ะหลังรันเหยียนตรวจสอบร่างกายส่วนล่างของศพก็อดยิ้มมุมปากไม่ได้เธอพลิกกางเกงที่แนบร่างศพอย่างรวดเร็วพบร่องรอยเล็กๆไม่ปกติด้านบน ทั้งยังพบสิ่งที่เหนียวข้นสีขาวยุ่นบริเวณเอว พบน้ำอสุจิรันเหยียนให้เจ้าหน้าที่ใช้ถุงผ้าบรรจุกางเกงแนบเนื้อของเขาเพื่อใช้เป็นหลักฐาน จากนั้นนำคีมหนีบพลิกส่วนลับของคอพอ ตามที่ข้าวินิจฉัย เดิมที่รันเหยียนอยากพูดว่าตามประสบการณ์ของข้าแต่พอคำพูดมาถึงปากกลับเปลี่ยนคำแล้วเอ่ยต่อ แม้หลังตายอวัยวะภายในจะเกิดการแข็งตัวและคลายตัว ทำให้ร่างกายขับของเสียออกมา แต่ตามความเห็นข้าบุรุษผู้นี้ต้องมีเพศสัมพันธ์กับสตรีกระทั่งถึงจุดสุดยอดก่อนตาย เพราะบริเวณส่วนเอวส่วนท้องล้วนเปื้อนเล็กน้อยปกติการขับของเสียหลังตายจะไม่เปื้อนถึงตรงนั้น ทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุเงียบกริบด้วยคำพูดของรันเหยียนจงแจ้งปานนี้ ไม่มีการปิดบังอำพรางสักนิดแม้ยามอู่จั่วที่เป็นบุรุษเพศตรวจสอบก็ไม่พูดโพล่งเช่นนี้ หลังจากสีหน้าหลิวผินร่างตะลึงไปชั่วพริบตาถามทันทีว่า นั่นก็หมายความว่าก่อนที่เขาจะตายเขากำลังมีหาแอมเรื่องในมุ้งจากนั้นรีบดึงกางเกงขึ้นแล้วไม่ระวัง สิ่งนั้นเลยเปื้อนกางเกง หมายความว่าเขาอยู่กับสตรีนางหนึ่งก่อนตาย รันเหยียนเลิกคิ้วเล็กน้อยก็ไม่แน่ว่าเป็นสตรีและไม่แน่ว่าเป็นสตรีนางหนึ่ง ทุกคนตะลึงวาจานี้หมายความว่าอะไร ตอนที่ 99 รันเหยียนก็ไม่อธิบายมากความเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในที่เกิดเหตุล้วนเป็นบุรุษใคร่ครวญสักนิดก็จะเข้าใจไม่จำเป็นต้องมีสตรี บุรุษผู้นี้อาจกำลังช่วยตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นสตรีนางหนึ่งก็อธิบายได้ง่ายขึ้นไม่แน่อาจเป็นสองคนสามคน นี่ก็หมายความว่าอาจไม่มีใครเลยหรืออาจมีสตรีนางหนึ่งไม่ก็มากกว่านางหนึ่งอวีป๋อเฮาเอ่ย รันเหยียนมองเขาแวบหนึ่งแล้วเอ่ยเสียงเรียบอวีพ่านซือโปรดใช้พลังจินตนาการสักนิด อันที่จริงผลมีได้หลากหลายสถานการณ์ ข้อแรกคือที่เกิดเหตุไม่มีคนข้าคิดว่าข้อนี้โดยพื้นฐานแล้วปล่อยไว้ก่อนได้ยังไม่ต้องพิจารณา อันดับแรกเขาถูกคนสังหาร อันดับสองหากไม่ใช่ลอบคบชู้เขาสามารถให้ความสุขตัวเองในบ้านไม่สะดวกกว่าหรือ ข้อ2มีคนอยู่ในที่เกิดเหตุแต่เป็นใครละอาจเป็นสตรีนางหนึ่งหรืออาจเป็นสองสามนางแน่นอนว่าอาจเป็นบุรุษหนึ่งคนหรือมากกว่าหนึ่งคน คำพูดของรันเหยียนสร้างความประหลาดใจอีกครั้งทุกคนที่อยู่ในที่นั้นงุนงง รันเหยียนไม่ได้พูดด้วยเปื่อยใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่สำคัญกว่านั้น ก่อนหน้านี้เธอให้หลิวผินร่างสลายฝูงคนหลิวผินร่างย่อมรู้ดีว่าเพราะอะไร เมื่อยังไขคดีไม่ได้เขาจะไม่ซ้ำเติมใครดังนั้นคนที่ยังอยู่ในที่เกิดเหตุน่าจะเป็นคนที่ไว้ใจได้ไม่เอาไปพูดมั่วชั่วแต่ก็ควรระวังไว้ เธอพูดเช่นนี้เหตุผลสำคัญที่สุดคือหากตัดสินว่าอีกคนคือสตรีเช่นนั้นผู้ที่น่าสงสัยที่สุดก็คือเหล่าแม่ชีในอารามทางการจะต้องส่งคนมาเฝ้าอย่างแน่นหนา เหตุใดแต่ก่อนอารามแม่ชีไม่เคยเกิดเรื่องแต่พอเธอรัน17เพิ่งมาอาศัยก็เกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นได้คนอื่นจะคิดเช่นไร แม้กระแสสังคมในยุคราชวงศ์ถังค่อนข้างเปิดกว้างแต่ใช่ว่าใครก็สามารถแบกรับฉายาสตรีสำส่อน หากคำพูดของรันเหยียนในวันนี้ถูกลือออกไปอย่างมากสุดก็แค่เป็นสตรีใจกล้าจิตใจสกปรกแม้จะพบสตรีเช่นนี้ได้น้อยในเจียงหนานแต่กลับพบได้ทั่วไปในฉางอัน เมื่อเทียบกันรันเหยียนก็ต้องเลือกที่เบากว่าอยู่แล้ว หากอารามอิงเหมยและวัดอวินชงถูกเฝ้าจับตาด้วยกันก็คงเป็นการดีที่สุดแต่รันเหยียนยังย้ำเพื่อประกันความปลอดภัยอีกชั้น ยามที่หลิวชื่อสื่อเฝ้าจับตาบริเวณนี้ ทางที่ดีอย่าแหวกหญ้าให้งูตื่น ความหมายโดยในคือทางที่ดีท่านควรให้คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุทุกคนปิดเรื่องนี้เป็นความลับ แล้วลอบจับตามองคำพูดนี้ของรันเหยียนครึ่งหนึ่งเพื่อตนเองครึ่งหนึ่งเพื่อส่วนรวม หากเป็นแม่ชีหรือพระจริงหากไม่มีแรงกดดันจากโลกภายนอกอาจจะเผยพิรุธได้ยิ่งมีความเป็นไปได้ที่จะกระทำซ้ำอีกครั้ง หลิวผินร่างพยักหน้าท่านพูดมีเหตุผล รันเหยียนได้คำตอบรับจากเขาจึงเริ่มสำรวจศพให้ละเอียดยิ่งขึ้น เมื่อครู่เป็นเพียงขั้นตอนพื้นฐานของการสำรวจศพโดยทั่วไปทางนิติเวชก่อนที่เธอจะลงมือจู่ๆก็ฉุกคิด จึงค้นเสื้อผ้าผู้ตายอีกครั้งแล้วหยิบถุงเงินออกมาจากกระเป๋าแขนเสื้อตามคาดภายในหนักอึ้งอย่างน้อยต้องมี 20-30 ตำลึง คล้ายไม่ใช่การสังหารเพื่อเงินหลังจากรันเหยียนหยิบสิ่งของออกมาพลันมีเจ้าหน้าที่นำผ้าขาวมารองรับทันที รันเหยียนเอ่ยบาดแผลบนร่างผู้ตายเพียงพอจะทำให้เขาหมดสติไปชั่วครู่หากสังหารเพื่อเงินทองไม่น่าจะเหลือของพวกนี้ไว้ หลิวผินร่างเห็นด้วยมีเหตุผล คนที่เหลือยังตะลึงคำพูดก่อนหน้าของเธอจนแยกแยะไม่ออกจึงไม่อาจแสดงความคิดเห็นเพียงมองรันเหยียนอย่างงงๆแต่เมื่อไม่เห็นความผิดปกติใดๆจากตัวเธอท่าทางยังคงสุขุมเคร่งครึมไม่มีทีท่าดูหมิ่นผู้ตายหรือล้อเล่นแม้สักครึ่งส่วน เมื่อใคร่ครวญท่วนทีรักร่วมเพศมีมาแต่โบราณกาลไม่ถือเป็นเรื่องแปลกใหม่เพียงแต่ขณะนั้นพวกเขาไม่ได้คิดไปในทางนั้น โดยเฉพาะอวีป๋อเฮาที่เปลี่ยนจากตื่นตะลึงเป็นชื่นชมความคิดนอกกรอบและการวิเคราะห์ละเอียดถ้วนถี่เช่นนี้ เหตุใดเขาจึงคิดไม่ถึงบางครั้งข้อเท็จจริงของคดีฆาตกรรมก็เกินความคาดหมายเช่นนี้ จากการตรวจสอบทั้งหมดข้าสงสัยว่าสาเหตุการตายเกิดจากการโดนตีที่ท้ายทอยหรือถูกตีอย่างแรงที่หน้าอก รันเหยียนจับจ้องรอยแผลบนหน้าอกของศพยิ่งดูยิ่งเหมือนส่วนหน้าของฝ่าเท้าจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆจุดเลือดในรอยช้ำกระจายตัวเสมอกันไม่ได้เกิดจากการออกแรงมากเกินไปแต่โดนวัตถุบางอย่างกดทับรันเหยียนไม่คุ้นเคยกับวัตถุสมัยโบราณจึงเอ่ยว่า อวีผ้าซือท่านดูลักษณะของรอยช้ำนี้และจุดเลือดบนนั้นว่าเกิดจากวัตถุอะไรได้บ้าง อวีพ่านซือดูพลางใคร่ครวญแล้วเอ่ยว่าคล้ายเป็นพื้นรองเท้า มีพื้นรองเท้าชนิดหนึ่งบุด้วยเชือกป่านเชือกป่านนั้นเกิดจากการนำพันไม้ชนิดหนึ่งที่มีความเหนียวทนทานมากมาปั่นโดยปกติชาวบ้านทั่วไปหรือพระสัวมอ แต่ว่าจุดเลือดนี้เล็กเกินไปดูไม่คล้าย หากคนที่บุพื้นรองเท้าเย็บตะเข็บได้ละเอียดทียิบละรันเหยียนถาม เรื่องนี้ข้าไม่ค่อยรู้อวีป๋อเฮาตอบตามจริงเขาเป็นบุรุษไหนเลยจะมีเวลาไปตรวจสอบเรื่องการบุพื้นรองเท้า จู่ๆวลวี่ที่ยืนหันหลังให้ตลอดก็เอ่ยว่าแน่นอนว่าเย็บตะเข็บให้ละเอียดทียิบได้ แล้วยังทำให้มองไม่เห็นตะเข็บได้ด้วย แต่ก่อนตอนน้าสะใภ้ข้ายังไม่ตายบุพื้นรองเท้าได้ดีที่สุด เจ้าก็ทำเป็นหรืออวีเฮารีตาถาม วันละวีเป็นคนสะเพร่าแต่ไม่โง่เขลารู้ว่าอวีป๋อเฮาสงสัยนางจึงตวาดทันที อวีพ่านซือบ่าวเล่าด้วยความหวังดีท่านถึงกับสงสัยบ่าวเลยหรือเจ้ากะอย่าว่าแต่บ่าวทำไม่เป็นเลยถึงจะทำเป็นคนบนโลกนี้ที่บุพื้นรองเท้าเป็นมีเยอะแยะ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าแม้แต่พระในวัดอวินชงยังทำเป็นหลายรูปอวีป๋อเฮาหางตากระตุกเขาก็แค่ได้รับแรงบันดาลใจจากรันเหยียนจึงอยากลองใช้จินตนาการดูบ้างเท่านั้นเหตุใดไปยั่วคนที่รับมือได้ยาก พูดไปหนึ่งประโยคกลับมี10ประโยครออยู่พลาดท่าตั้งแต่เริ่มต้น รันเหยียนกลับไม่นึกโกรธเป็นถึงพ่านซื่อรับผิดชอบงานราชทัณฑ์เดิมทีก็ควรสงสัยให้มากพิสูจน์ให้มากมีจินตนาการบ้างไม่ใช่เรื่องผิด ตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว จากการตรวจสอบบาดแผลภายนอกไม่อาจระบุสาเหตุการตายได้จะให้ผ่าชันสูตรศพหรือไม่ รันเหยียนหันหน้าไปมองหลิวผืนร่างแวบหนึ่งเมื่อยังไม่พบคนในครอบครัวผู้ตายแล้วจะผ่าชันสูตรศพเลยหากลือออกไปจะเป็นผลเสียต่อชื่อเสียงของหลิวผินร่าง แม้รันเหยียนจะถามเช่นนี้แต่กลับเริ่มถอดถุงมือเธอไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับคำตอบยืนยัน หลิวผินร่างครุ่นคิดชั่วครู่เป็นไปตามที่รันเหยียนคาดการไม่ต้องผ่าชันสูตรศพชั่วคราว รันเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยใช้ผ้าขาวคลุมศพแล้วเรียกวัลวี่มาเก็บของ ในเมื่อไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวรันเหยียนโค้งกายเล็กน้อยหลิวผินร่างเห็นรันเหยียนจะจากไปจึงเอ่ยด้วยความร้อนใจ เหตุใดครั้งนี้ไม่กล่าวสรุปผู้ตายบาดเจ็บเช่นนี้ในสถานการณ์เช่นไร บาดแผลชัดเจนมาก ล้วนเกิดขึ้นตอนยังมีชีวิตอยู่เชื่อว่าอวีพ่านซือก็คาดเดาเหตุการณ์ตอนนั้นได้ ข้าคิดว่าขณะนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสืบหาว่าผู้ตายคือใครหากหาคนในครอบครัวพบเรื่องราวมากมายก็ไม่ต้องดาดเดาให้เปลืองสมอง รันเหยียนเอ่ยเสียงเรียบแสดงชัดว่าไม่ใคร่ใส่ใจ ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกนเสียงดังมาจากเชิงเบา ชื่อสื่อเจอห่อผ้าห่อหนึ่งขอรับ ตอนที่100เจ้าหน้าที่ส่งห่อสัมภาระที่ค้นเจอขึ้นมาอย่างฉับไวเป็นห่อผ้าสีน้ำตาลเข้มเนื้อหยาบดูคล้ายย่ามที่พระธุดงค์ใช้กันทั่วไป เจ้าหน้าที่หิ้วโดยไร้ท่าทีกินแรงชัดเจนว่าน้ำหนักไม่สมดุลกับขนาดที่เห็น หลิวผินร่างสั่งเจ้าหน้าที่นำห่อผ้าวางในเพิงทุกคนล้อมวงเข้าไปเดิมรันเหยียนไม่คิดแสหาเรื่อง แต่สุดท้ายเธอก็ข่มความอยากรู้อยากเห็นที่มีต่อคดีไม่ได้เลยตามไปมุงด้วย เปิดออกดูหลิวผินร่างกล่าว เจ้าหน้าที่นั่งยองเริ่มแก้ปมที่ผูกไว้ด้านบนทุกคนกลั้นใจนิ่งเนื่องจากของในห่อผ้านี้อาจให้เบาะแสได้ไม่น้อย รันเหยียนเองก็มองห่อผ้าตาไม่กระพริบ ห่อผ้าถูกแก้ออกสิ่งของในนั้นถึงกับอยู่เหนือการคาดหมายของทุกคน บนผ้าเนื้อหยาบสีน้ำตาลเข้มมีดอกวิจันชุ่มน้ำค้างช่อใหญ่วางอยู่รูม่านตะรันเหยียนพลันขยายทันที พบห่อผ้านี้ที่ใด เจ้าหน้าที่พอรู้เรื่องของรันเหยียนอยู่บ้างจึงตอบว่า เมื่อครู่หลิวชื่อสื่อสั่งพวกเราไปค้นหาป่าสนและบริเวณที่มีตะไคร่ พวกเราไปไกลทางใต้สีลี้หาป่าสนแห่งหนึ่งพบในป่าสนมีวัดเก่าโหนที่น่าจะถูกทิ้งร้างมานาน บนบันไดมีตะไคร่น้ำขึ้นอยู่เต็มห่อผ้านี้ก็เก็บได้บนบันไดวัดร้าง ใบอ่อนใสลอกคล้ายปิ่นลีราวหยกกลิ่นขจรหอมชื่นใจนี่ก็คือลอกอวิจันทร์มีความหมายว่าปิ่นหยกที่นุ่มละมุนงามตา ดอกอวิจันทร์เกี่ยวอะไรกับการตายของคนผู้นี้เล่าดอกไม้ช่อนี้ใช่มาจากแปลงดอกอวิจันทร์ผืนใหญ่หลังอารามอิงเหมยหรือไม่ มีผมสองปอยอวีปอเอาแหวกดอกอวิจันทร์ออกเห็นเส้นผมสีดำขลับสองปอยอยู่ข้างใต้เปียกน้ำฝนเล็กน้อยปอยหนึ่งมัดด้วยไหมแดง ปอยหนึ่งมัดด้วยไหมน้ำเงินขับด้วยดอกอวิจันทร์สียาวบริสุทธิ์งดงามชวนชมไร้ใดปาน คนโบราณว่าไว้สามีภรรยาร่วมผูกผมจึงมีการมอบเส้นผมปอยหนึ่งแก่กันเป็นของแทนใจห่อผ้านี้เป็นของผู้ตายหรือไม่ แต่ที่วางไว้กับช่อดอกไม้เหตุใดจึงเป็นผมสองปอย ส่วนดอกไม้เหล่านี้ชัดเจนว่าเด็ดมาไม่เกินหนึ่งวันหนึ่งคืนของห่อนี้ที่แท้เกี่ยวข้องกับคงนี้หรือไม่ นึกถึงตรงนี้รันเหยียนก็ไม่คิดรั้งรออยู่อีก จึงบอกตำแหน่งของแปลงดอกอจันแก่หลิวผินร่างแล้วพาวลวี่กับเกอหลันกลับอารามอิงเหมย สิงเหนียงนั่งใจลอยเย็บเสื้ออยู่บนระเบียงเมื่อเห็นรันเหยียนกลับมาก็ไม่เข้ามาแย้มยิ้มต้อนรับเหมือนเคยแต่ทำความเคารพนบหน้าอก ก่อนหยิบเสื้อถอยกลับไปยังห้องด้านข้าง รันเหยียนมองเงาหลังที่ค่อมลงเล็กน้อยของนางก็รู้สึกจนใจเธอรู้ว่าสิงเหนียงไม่ชอบให้เธอแจ้นไปชันสูตรศพ แต่นี่จะทำอย่างไรได้เทียบกับวิชาแพทย์เธอเชี่ยวชาญการชันสูตรศพมากกว่า ทำมานานจนกลายเป็นความเคยชินจะให้เปลี่ยนทันทีทันใดนั้นยากมากจริงๆเกอหลันเห็นรันเหยียนกลับจึงเดินไปที่ระเบียงเก็บร่มแล้วหยิบกระดาษกับพู่กันไปห้องของสิงเหนียง พอประตูเปิดออกเกอหลันก็เห็นสิงเหนียงลุนเช็ดตาเมื่อเห็นว่าผู้มาคือเกอหลันก็ถอนใจโล่งงอกเอ่ยว่า ร่างกายเจ้ายังอ่อนแออยู่ทำไมไม่ไปพักผ่อน เกอหลันนั่งคุกเข่าตรงข้ามสิงเหนียงปูกระดาษหยิบพู่กันเขียนว่าท่านโทษที่คุณหนูประกอบอาชีพอู่จั๊วกระมัง สิงเหนียงถอนใจกล่าวว่าเฮ้อกว่าคุณหนูจะหายป่วยไม่ง่ายวันเวลาที่ทุกข์ยากลำบากนั้นนับว่าสิ้นสุดแล้วแต่ไม่รู้ไปเรียนวิชานี้จากที่ใด เดิมคิดว่ามาหลบคำครหาที่อารามอิงเหมยเป็นเรื่องดีคิดไม่ถึงกลับทำให้นิสัยของคุณหนูไร้การควบคุมกว่าเดิม สิงเหนียงเอ่ยพลางเสียใจมากขึ้นมองเกอหลันขณะกล่าวว่า คุณหนูโตเป็นสาวอายุ16แล้ว หากต้องเสียเวลาเพราะเรื่องนี้ปีครึ่งปีอายุมากขึ้นแม้จะไม่ลำบากเรื่องทาบทามสู่ขอแต่ไม่รู้จักสำรวมเช่นนี้ วันหน้าชื่อเสียงจะยิ่งย่ำแย่จะมีตระกูลใหญ่ที่ไหนยินดีตกแต่งด้วย จู่ๆเกอหลันก็หลุบตาปกบิดน้ำตาที่เอ่ยยกมือเขียนต่อว่า จงเชื่อคุณหนูเถิดคุณหนูไม่อ่อนแอเลอะเลือนเหมือนก่อนแล้วรู้ว่าตนกำลังทำสิ่งใด เกอหลันนึกถึงเช้านี้ตอนที่เห็นรันเหยียนเตรียมพร้อมชันสูตรศพท่าทางสงบสุขุมและเคร่งขรึมจริงจังไม่ว่าผู้ใดย่อมยอมรับนับถือ ต่อมาแม้นางจะหันหลังไป แต่คำพูดของรันเหยียนนางได้ยินทุกคำไม่ตกหล่นสตรีนางนี้ไม่ใช่คุณหนูของนางจริงๆก่อนนี้คุณหนูเป็นคนอ่อนโยนดุจสายน้ำแม้นิสัยจะอ่อนแอไปบ้าง แต่จะต้องมีคุณชายจำนวนไม่น้อยพึ่งใจ ตอนนี้กลับเย็นชาอย่างยิ่งไม่มีเวลาที่อ่อนโยนกอบกับชื่อเสียงเช่นนี้เฮ้อสิงเนียงถอนใจใหญ่ รันเหยียนยกมือที่เตรียมเคาะประตูค้างไว้ก่อนลดลงแล้วยกมือห้ามวลวีที่ตั้งท่าจะส่งเสียงเรียกให้ถอยไปเงียบๆในห้องเกอหลันเขียนบนกระดาษว่าก่อนนี้คุณหนูสามารถทำให้คนรักใคร่เอ็นดูแต่เสียดายที่สตรีในเรือนหลังเจ้าเล่ห์เพทุบายท่านกับข้าจะปกป้องคุณหนูได้นานเพียงไร ประโยคเหล่านี้เกอหลันออกแรงเขียนเถลียนถึงหลังกระดาษราวกับดับแค้นใจไร้ที่สิ้นสุดแต่ไม่มีที่ระบาย คำพูดนี้สะกดสิงเหนียงนิ่งงันหากไม่มีเกอหลันไม่แน่คุณหนูอาจถูกนางเกาบีบเค้นจนตายไปแต่แรก ทว่าต่อให้เกอหลันฉลาดสักเพียงใดก็เป็นแค่บ่าวคนหนึ่งมีเรื่องที่ยื่นมือไปถึงเชื่อน2 ปีก่อนพอเกอหลันเกิดเรื่องคุณหนูก็ไม่อาจปกป้องแม้แต่ตนเอง แม้จะมีนางกับวลวีคุ้มครองสุดความสามารถสุดท้ายก็ยังถูกตะเพิดไปยังเรือนชนบทเกอหลันปวดใจแทนคุณหนูคนเดิมแต่ก็โกรธนางด้วยตนสละชีวิตคุ้มครอง แต่ผลที่ได้เล่าไม่มีใครบอกเกอหลันว่าคุณหนูคนเดิมลืมนางไปจนสิ้นหลังนางตาย หากเกอหลันรู้ความจริงอันโหดร้ายนี้ไม่รู้จะคิดเห็นเช่นไร สิงเหนียงหวั่นละวิพลันผลักประตูเข้ามาร้อนรนกล่าว เมื่อครู่คุณหนูอยู่นอกประตูวาจาเหล่านี้ของท่านไม่รู้ทำให้คุณหนูเสียใจเพียงไร สิงเหนียงชะงักครู่หนึ่งก่อนลุกขึ้นอย่างกังวล ข้าก็แค่เป็นห่วงคุณหนู ท่านรีบไปคุยกับคุณหนูเถิดคุยกันให้ดีวลวีรีบจูงสิงเหนียงเดินออกไปเมื่อครู่ยืนอยู่นอกประตูถูกรันเหยียนห้ามไว้ ไม่อาจส่งเสียงขัดจังหวะวลวีร้อนใจดุจไฟแผดเผาพวกนางร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานปีจะมาบาดหมางกันได้อย่างไรเกอหลันก็ตามหลังไปด้วย ทั้งสามเข้าไปในห้องพร้อมกันเห็นหน้าต่างเปิดอยู่รันเหยียนคลุมเสื้อผ้าต่วนสีม่วงเข้มสยายผมกำลังยกกาเทชาร้อนกรุ่น ดอกอวิจันสีขาวใบเขียวนอกหน้าต่างขับดวงหน้างามนิ่งของเธอพร้อมกลิ่นหอมจางๆในความสงบเฉยชานั้นแฝงท่าทีเย็นชาทำให้ทั้งสามนิ่งไปชั่วครู่ รันเหยียนยกถ้วยขึ้นขณะจะดื่มชาเหลือบเห็นคนทั้งสามยืนเรียงแถวอยู่ใกล้ม่านจึงชะงักมือถามว่า มีเรื่องหรือ คุณหนูบ่าวเป็นห่วงคุณหนูจึงกล่าววาจาเช่นนั้นคุณหนูอย่าได้ใส่ใจสิงเหนียงเอ่ยอย่างจริงใจ รันเหยียนวางถ้วยลงเรื่องนี้สำหรับเธอเป็นเรื่องเล็กน้อยก่อนนี้มีครั้งหนึ่งตอนคนอื่นกำลังนินทาเธอตัวเธอไม่รู้สึกอะไร เดินผ่านด้านข้างไปอย่างไม่ใส่ใจผลคือทำเอาคนทั้งกลุ่มกระอักกระอ่วนครึ่งบีเต็มๆเห็นเธอเป็นหลบ เมื่อครู่ที่ไม่เข้าไปแค่เพราะไม่อยากขัดจังหวะการพูดคุยของผู้อื่นยิ่งกว่านั้นสิงเหนียงก็พูดเพราะหวังดี พวกเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานานปี ข้าเห็นท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สั่งสอนเด็กไม่กี่คำ เดิมก็ไม่มีอะไรท่านไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้แค่นี้เรื่องเล็ก รันเหยียนยิ้มน้อยๆก่อนเอ่ยว่า ทุกคนนั่งเถิด เธอยิ้มเพียงมุมปากแต่กลับทำให้คนรู้สึกถึงความจริงใจไม่ใช่การทำอย่างขอไปที สิงเหนียงน้ำตาพรั่งพรูทันใดล้วงผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดแล้วนั่งคุกเข่าตรงข้ามรันเหยียน คุณหนูเติบใหญ่แล้วจริงๆเข้าใจหลักเหตุผลเช่นนี้บ่าวเองก็กังวลเกินเหตุคุณหนูบ้านเรามีรูปโฉมและความสามารถเช่นนี้ ภายหน้าต้องมีคู่ครองที่ดีรอคุณหนูอยู่แน่นอน เกอหลันและวัลวีคุกเข่าเกอหลันสีหน้าเรียบเฉยวัลวีกลับปกปิดความแปลกใจไม่มิดนางโตมาพร้อมคุณหนูย่อมรู้ว่าคุณหนูมีนิสัยเช่นไรอ่อนไหวมองโลกแง่ร้าย หากเป็นเมื่อก่อนวาจาครานี้ของสิงเหนียงต้องทำให้คุณหนูหลั่งน้ำตาเกินครึ่งเดือนเมื่อครู่นางจึงร้อนใจเพียงนั้นติดไปถึงบัดนี้คุณหนูกลับไม่ใส่ใจเลย ว่าวัลวีชอบนิสัยนี้จึงไปคิดลึกฉีกปากยิ้มโง่งมตามเกอหลันจึงค้อนนาง วัลวีเบ้ปากนางไม่ต้องให้เกอหลันเยียนบอกเห็นการค้อนนั้นก็รู้ความหมายชัดเจน หญิงซื่อบื้อ คุณหนูนอกห้องเรียนของเลี้ยวหม่านดังมามีคุณชายซางมาหาท่าน รออยู่ที่ป่าไผ่หน้าประตูอารามเจ้ากะ รันเหยียนหุบยิ้มน้อยๆนิ่งไปชั่วครู่ก่อนลุกขึ้นสวมเสื้อที่คลุมไว้เอ่ยกับทุกคนว่า ข้าไปเดี๋ยวเดียวก็กลับ วัลวีรีบลุกขึ้นบ่าวเป็นเพื่อนไปกับท่าน รันเหยียนไม่ตอบรับและไม่คัดด้านปล่อยให้นางตามเมื่อเดินออกจากประตูเห็นเสี่ยวหมานยืนอยู่ตรงปากประตูร่างเปียกชื้น ในตะกร้าข้างเท้าใส่หน่อไม้ไว้เห็กเจ็ดห่อนจึงกล่าวบนภูเขาไม่ปลอดภัยหลายวันนี้อย่าออกไปตามลำพัง เสี่ยวหมานตาเป็นประกายรับคำว่าเจ้ากะ ฝนฤดูสารทอตกอปรอยปรอยป่าไผ่นอกอารามถูกน้ำฝนชะล้างจนชุ่มฉ่ำเขียวสดใสปานจะหยดไผ่เรียวตกกลางปรอยฝนและหมอกบางๆสร้างเฉินสวมชุดยาวแขนกว้างสีจำนวนสะอาดกระจ่างตากลางร่มกระดาษเคลือบน้ำมันวาดลวดลายภูเขาและสายน้ำพร้อมบทกลอน รูปร่างสูงโปร่งออกจะผอมบางดุจลำไผ่ก็ไม่ปาน สร้างเฉินเห็นรันเหยียนออกมาจริงๆใบหน้าย่อมปรากฏรอยยิ้มปลาบปลื้มยินดีแช่มชื่นแจ่มใสราวน้ำด่างสะท้อนแสงแดดยามเช้าสดใสทอประกาย คุณหนูสร้างเฉินเรียกอย่างขัดเขินบนแก้มขาวผ่องปรากฏสีแดงระเรื่อขณะกระวนกระวายมองรันเหยียน เส้นเลือดที่ขมับรันเหยียนเต้นตุบคิดว่าคนผู้นี้ไม่กล่าววาจาท่าทางยังพอดูได้แต่พอวาจาหลุดจากปากก็เผยความเปิ่น มีกลิ่นอายของความเซ่อซ่าที่ชวนให้คนคลุ้มคลั่งเสียจริตโดยไม่รู้ตัวผู้น้อยมาคืนเงินให้ท่านสร้างเฉินล้วงถุงผ้าสีน้ำเงินใบเล็กออกจากอกเสื้อยื่นส่งมาให้ รันเหยียนเคยให้เขาเลิกพูดว่าผู้น้อยผู้น้อยแต่ซางเฉินคล้ายเคยชินเช่นนี้จึงพูดเหมือนเก่า วัลวี่เห็นรันเหยียนสีหน้านิ่งสงบออกจะเหมือนเป็นเขาก่อนบันดาโทสะและไม่บอกว่าจะรับเงินของซางเฉิน นางจงยืนกางร่มอยู่ด้านข้างอย่างเรียบร้อยขณะมองซางเฉินอย่างเห็นใจ ท่านเป็นอาจารย์ไม่ตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์ให้ดีทั้งวันเอาแต่วิ่งพล่านไปทั่วทำไมเสียงของรันเหยียนเรียบ ซางเฉินตัวสั่นหดมือกลับอย่างงองอตอบเสียงเบาหวิวว่า หลายวันก่อนผู้น้อยลาออกจากงานอาจารย์มาช่วยคัดลอกพระสูตรที่หอคัมภีร์รวดอวินชงพอดีอยู่ใกล้กับคุณหนูแห่บังเอิญนัก หากรันเหยียนไม่ได้ทำหน้าตึงวลวิคงหัวเราะแต่แรกแล้วนึกว่าความคิดของอาจารย์ซางนี้ใครๆก็ดูออกทั้งสิ้น เมื่อวานมีชายผู้หนึ่งตายอยู่ที่นี่ถูกคนข่มขืนทรมานแล้วฆ่าทิ้งจากนั้นโยนศพไว้บนเนินกลางเขาข้าไปช่วยทางการชันสูตรศพแต่เช้าตรู่ คุณชายคนนั้นไม่หล่อเหลาเช่นท่านหวังว่ารายต่อไปที่ข้าเจอจะไม่ใช่ท่านไม่รู้หวันเหยียนนึกโมโหตั้งแต่เมื่อไรด้วยเหตุนี้จึงจงใจขู่เขา เห็นซางเฉินหน้าซีดไปสามส่วนเพิ่งสะใจเพียงเล็กน้อยกลับได้ยินเสียงที่แฝงอารมณ์ซับซ้อนทั้งแตกตื่นยินดีขัดเขินและอื่นๆของเจ้ากระต่ายเสื้อแซ่ซาง คุณหนูคิดว่าผู้น้อยหล่อเหลาหรือ รันเหยียนรู้สึกเพียงเลือดพุ่งปรี๊ดขึ้นสมองทำให้เธอปวดหัวอย่างหนัก โทสะที่เพิ่งคลายไปบ้างพลันเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า เธอลืมไปได้อย่างไรว่ากระต่ายเสื้อสุดขีดผู้นี้ไม่อาจใช้ความคิดปกติมาประเมินเด็ดขาด